สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้เอาวน เอาผู้บ่าวมาออกกล่องน้ำพ่อแม่พี่น้องจ้า สิพาไปเก็บผักชีน้ำจ้าแต่ว่านัดกับมาดามมันเฮ็ดเพิ่นไว้อยู่จ้ามื้อนี้อัน อันหยุดงานพ่อแม่พี่น้องจ้าก็เล่น ไปเฮ็ดงานกับไอ้ทิศเพิ่นมาเพิ่นนั่นเพิ่นอยู่ยามจ้าพ่อแม่พี่น้อง ปัตตานีก็เล่น ออกจากงานเพิ่นมาก็เล่น ส่วนอ้ายเพิ่นว่าไปไปไปเก็บผักชีน้ำจักบาทก่อนพะนะ อัน คือสิงามเลยล่ะจ้าป่านนี้พ่อแม่พี่น้องจ้าเมืองบรรยากาศมื้อนี้ <laughs> โอ้เยอะ อันไอ้ที่เพิ่นว่าบักหอยเต็มหนึงจ้ะบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งบักหอยจ้ะ ป๊าดพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเบิ่งกันนั่นนั่นดงบักหอยพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ <laughs> ป๊าด มื้อนี้บักหอยมันขึ้นมากินผักพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ยพุ่นน่ะ แม่มันนี่ เต็มอยู่พุ่นน่ะจ้ะ โอ้โห พุ่นน่ะ บักหอยจ้ะพ่อแม่พี่น้องบักหอย พุ่นน่ะ โอ้มื้อนี้บักหอยเพิ่นมากิน ออกมากินหญ้ากินหยังพุ่นน่ะเต็มอยู่จ้ะแม่มันนี่ <laughs> ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปหาต่อไปหาผักชีน้ำเฮาอู้โอ้ย ไปแล้วไอ้ทิศยังน้ำหนาไปแล้ว มื้อนี้ผู้ชายใจดีมาเข้ากล้องน้ำพ่อแม่พี่น้อง จังหน่อยนี่สิไล่ให้เพิ่นทายให้ <laughs> ไปจ้ะพุ่น ฮะ คือส่งมีแสงแดด ใครอยู่จ้ะมื้อนี้ลมบ่แห้งโอ้ยมื้อนั้นไปเก็บขนาดทะเล เวลาไปเก็บขนาดทะเล เวลาไปเก็บอันผักบุ้งทะเลว่าซั่นอือหือ ลมคักลมแหน่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปไปแล้วสิถ่ายอัน ปลาบักซี่อีกเทื่อนึงนะจ้ะเด้ออืม ดอกไม้ข้างข้างจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ พุ่น ถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ พุ่น อื้อดอกไม้ ต้องสิอันอายเพิ่นสิฟ้าวกลับไปอั่น ตัดหญ้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพิ่นพามาถ่ายจักหน่อยว่าซั่นไปไป ขอบคุณหลายๆจ้ะอายจ้ะ พุ่นน่ะ อื้อ พุ่นน่ะดอกไม้ ไม้ป่าหญ้าป่าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยแต่มามื้อนี้งามคักหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ย ห้อยมีคนมาย่างกันเก็บอยู่เด้นี่จ้ะพุ่นน่ะ อือหือเพิ่นว่าอีหยังก็ผักอีหยังก็จ้ะ watercress บ่เพิ่นว่า โอ้ยพุ่นน่ะจ้ะ หมื่นสนอดจอยเอ้ย เก็บเอาจักหน่อยก่อนจ้ะเก็บจักหน่อยก่อน พอได้ไปพัดใส่อันโอ้ย ผักซีน้ำสับลาบอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิพามาดามเฮ็ดเพิ่นมาเก็บเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้อั่นมาแบบฟ้าวๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพราะว่าไอ้ทิศเพิ่นสินั่น ไอ้ทิศเพิ่นอยู่ยามจ้ะจังไดเขาก็เอิ้นจังไดก็แล่นเข้าไป แล่นเข้าแล่นออกอยู่จ้ะพุ่นน่ะ โอ้โห สนายเลยเพิ่นกัน จับจ้ะเนาะ มื้อนี้สิเอาสิเอาอันนี้ไปผัดใส่อัน น้ำมันหอยจ้ะ ร่วมกับผักชีน้ำไปเลย อือหือพุ่นน่ะ งามอีหลีจ้ะ ซาบลาบเขียวซาบลาบโอ้ ตัวสนายเลยขึ้นหลายจ้ะจ้ามื้อนี้จ้ะ อือหือ พุ่นน่ะจ้ะ อื้อหือ <coughs> ฟาดหัวซักหัวขวบมึงสนายเลยจ้ะ หัวซักลงน้ำขวบมึงซะละ อื้อหือ เก็บเอาแต่หยอดหยอดมันดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นหยอดแต่ไปปลายมัน มันหลายอยู่ เสียงกรอบดีขนาด เก็บไปแล้วเดี๋ยวสิพาไปพัดให้เบิ่งนะจ้าเด้อเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเก็บพ่อได้พัดซื่อๆดอกมื้อนี่ เจอมาดามเฮ็ดเจอพี่สุสานมากก็จะ จังพาเขาเจ้ามาอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ อืม เนาะอวบๆอ่อนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ มาสักหัวควบ พี่ ไทยเวียดนามเพิ่นห้อยเขาเจ้ามาเก็บเด้นี่ พุ่นน่ะ หอมผักหอมกินผัก เอาทั้งน้อยทั้งผีจ้ะ พุ่นน่ะ ยอดอวบๆโอ้โห พุ่นน่ะจ้ะ ไอ้ทิดเพิ่นบ่ให้เพิ่นมาถ่ายแต่เพราะว่ามันเป็นอันขี้เล่นเพิ่นบ่ได้เอารองเท้าบูทมา เพิ่นย่างอยู่พุ่นแหละเดี๋ยวรองเท้าเพิ่นสิเปื้อน จะอายสิบ่รอ <laughs> ย่านอายบ่รอจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผู้บ่าวเฒ่า <laughs> ผู้บ่าวเฒ่าของจ้อย อื้อหือพุ่นน่ะ ลาวฮอดอัน โคตรเหงาสักกะลาดขึ้นมา <laughs> ขอโทษจ้ะบอกบ่ม่วน <laughs> พุ่นน่ะจ้าแป๊บเดียว พี่เมื่อกี้ว่าผักชีน้ำฟังพี่ประเทศนี่ โอ้ย ผักชีหลอมก็ว่าจักอึดจักอยากอือหือ รู้ทางไหนโอ้ พี่ยา สุดยอดอีหลี งามคักโอ้ย เห็นขอนไม้แล้วคิดฮอดมาดามได้ห้อยอันขอนไม้เพิ่นมาปีนพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> พุ่นน่ะ สุดยอดจ้ะสุดยอด พุ่นน่ะ ผักชีน้ำกับอันนั้นผักเอียงก่อนละวอ watercress บ่จ้ะ เอิ้นชื่อก็บ่ถูกดอกจอยเอ้ยเจ้า อืม มามื้อนี้จะแม่นงามคักหลาย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อื้อหือ ฟังเสียงพ่อแม่พี่น้องเลย พูดนะ พูดนะเหล่าเถอะละ โอ้โหพูดนะจะเห็นบ่ สวยสวยจะสวย อือหือพูดนะ โอ้โหพูดนะ อุ้ยงามงามงามมาดามาดามาเด้อ มื้อนี้เอ๋เก็บก่อนล่ะมื้อนี้เอ๋เก็บก่อน เดี๋ยวจังพาอันพี่สุสานมาเก็บ นะ โอ้โห วันนี้มีผู้ชายมาให้กำลังใจ ยืนจกถุงอยู่ ดู ดูผู้สาว เก็บผักหุ่นแล้ว <laughs> เห็นบ่จ้าเห็นบ่ ตากะกล้องแห่งบ่ผสอัน อันนั้นกันพุ่นน่ะโอ้สุดยอดอีหลีมัน สวยจ้ะสวย งามจอยละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เก็บเป็นนาเป็นนาไป เก็บเอาบ่หลายดอกจ้ะเก็บเอาพ่อได้ไปพัด พุ่นน่ะ อืม เอ้า แม่นหยังเนาะ กินอิ่มแล้วก็ปัญหามากว่ะ <laughs> พากันแวะไปอัน อันซื้ออัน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 แซนด์วิชมากินจ้ะเมื่อกี้นี่ จะตื่นมาจะก็บ่ได้ทันได้กินข้าวกินน้ำดอก อาบน้ำแต่งตัวแล่นนั่นใส่เสื้อผ้าแล่นนำผู้ชายโลดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าย้านบ่ทันอายเพิ่น <laughs> ออกมาเที่ยวเดียวก็สิได้ฟ้าวไปเก็บอันฟ้าวไปเก็บเพิ่นว่า ฟ้าวไปตัดหญ้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ งามบ่จ้า อุ้ย ทีนี้ก็สิลง เถิบลงไปใกล้ๆน้ำเด้อจ้ะเด้อ พุ่น หืม เก็บไปเก็บตอนแรกก็เก็บเทละยอดอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บไปเก็บมาก็ตามภาษาจ้อยละอดลาวบ่ได้ พุ่นน่ะ อือหือพุ่นน่ะ ออกไปขี้เหงื่อ กิ่งใบไม้แห้ง กิ่งหญ้าแห้ง พี่จ๋ามาทั้งหนาจอยพี่ไปเถอะ ลงน้ำก็จักบาทก่อนพ่อแม่พี่น้องเอาเอาเดี๋ยวหัวสุกตรงนี้ เก็บเอาเอาย่อมแค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องอัน อ๋อมันสิไปเหยียบไปยำเพิ่นน่ะจอยเอ้ย อือหือ พี่จ้ะพี่โอ้พี่น่ะ ยอดอวบเพิ่นน่ะ สุดยอดจ้ะสุดยอด ผักชีน้ำ รุ่นนี้แหละจ้ะกำลังพอดีพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่แก่บ่ยังอวบจะเลิศ อืม สักคักคักคัก หาย
Hej, hej. Hvad er det?
เอเดียกัสวัน
Hvad?
กัสวัน
Kender du det?
<laughs> De danske kender ikke. <laughs>
Hvad, hvad laver du med det?
øhm, jeg skal stege med østerssauce, med soja, med salt og peber. Og lidt sukker.
Er det som grøntsager?
Ja, ligesom grøntsager. Ja.
Men det her kan man også. Det her spiser man i Danmark.
Ja, den der, vi laver sup, det smager også godt. Ja.
Nej, nej.
Nej, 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 ikke svært rød. Se. Det smager sindssygt godt.
Ja, det skal smage godt.
<laughs>
Og det er også sundt.
Ja, det er helt fast, ja.
Det er sundt. Det er virkelig fyldt med mineraler og vitamin C.
Ja.
Og det er gratis.
Det er gratis grøntsager.
I Danmark så er så meget ting.
Ja. <laughs> อันเขาเจ้ามาถามโอ้เพิ่นว่าเธอเฮ็ดหยังพะนะฉันเก็บผักหยังอะผักกาดน้ำฉันดอก <laughs> หญ้าน้ำฉันเก็บเพิ่นว่าเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังเจ้าว่าจะเอาไปผัดว่าซั่นจะเอาไปผัดใส่อันซอสหอยนางรมใส่อันเกลือใส่พริกไทยใส่น้ำตาลแหน่ว่าซั่นใส่ซอสถั่วเหลืองแหน่เจ้าว่าจังซี่โอ้เพิ่นว่าอีโปรตีนจ้ะดีส้นอีโปรตีนดีต่อสุขภาพร่างกายเพิ่นว่าอยู่ DENMARK กันบ่อึดแต่มีอันแต่แนวสิเก็บเพิ่นว่าแต่เพิ่นอันเพิ่นก็เลยเก็บอันเด็ดผักชีล้อมขึ้นมาให้จอยเบิ่งเมื่อกี้นี่อันเชิญฮู้จักอันนี้บ่เพิ่นนะฮู้จักจ้าก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะอันนั้นสักก็กินคือกันเพิ่นถามว่าจอยไปเฮ็ดอีหยังกินผักอันนี้เอ้าเธอคือบ่ออกจ้าฉันคือจังดีเธอตุบตับตุบตับอยู่อันตัวทากจับพ่อแม่พี่น้องอื้ออันเธออันเธอฮู้จักบ่นี่พะท่านฮู้จักจ้าผักชีล้อมซั่นดอกฮู้จัก DENMARK มีแต่แนวสิเก็บกินเขาเจ้าว่าคันมันคันฮู้จักเก็บกินเพิ่นว่าแม่นจ้ะคันฮู้จักผักฮู้จักว่าอีหยังมันกินได้นี่บ่จำเป็นต้องไปซื้อประหยัดได้หลายคักพ่อแม่พี่น้องจ้าแห่งแต่คนกินผักคันคนกินผักนี่โอ้โหตันช่วงหน้าช่วงหน้าหนาวช่วงหิมะตกพ่อแม่พี่น้องจ้าบ่ได้เก็บผักกินเนาะไปซื้อเขาเจ้าแค่อันแค่ผักน่ะอาทิตย์หนึงก็ตกไป สามพัน บาทแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าแห่งแต่อาทิตย์ลดหุ่นขอโทษแห่งแต่แพงค่าผัก <laughs> คันอ้ายเพิ่นลดหุ่นน่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวยึกยึกจักจักเขาเจ้าก็มาทักผัวกับเมียเขาเจ้าอืมโอ้จอยสิตั้งกล้องดอกจอยคือจังเก็บบ่คักบ่อันนั้นพุ่นน่ะอู้ยพุ่นน่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะล่ำเพิ่นพุ่นน่ะพวกเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะงามคักงามแน่โอ้จอยตาลายน้ำกล่องเดี๋ยวจอยตั้งกล้องก่อนเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตั้งกล้องเก็บจักบาทกันอือหือโอ้อย่าอย่าอย่าหมุนกล่องอย่าหมุนโอ้ลื่นขี้ตมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปัดเทนี้มึงจอยสิลงเด้อปัดเทนี้จะเสียบขากล่องจักบาทกันอ้ายข่อยย่างไปทางใดแล้วเออเห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจอยสิลงน้ำเด้อบัดเทนี้ จังสีมันจังคักพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ เบิ่งการเพิ่นการนี่พุ่นน่ะ
Jeg går op på vin, skat.
ฮะ
Jeg går op på bilen.
Yes. อันไอทิศเพิ่นยางลงมาน้ำจอยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิกลับไปรถเพิ่นบอกจอยว่าสิกลับไปรถเพราะว่า ยืนอยู่ในป่าย่านมันบ่มีคลื่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเพราะว่าอันเพิ่นอยู่ยาม คำว่ายามของเพิ่นนี่ก็หมายถึงว่า อันเวลาเขาเอิ้นน่ะก็จังไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ อื้อหือ งามคักจ้างามคักพุ่น หอยกระจับ อื้อหือ สุดยอดอีหลี ผักชีลอผักชีนาผักชีลอว่าอีกแล้ว เอิ้นไปเอิ้นมากับผิด จ้ะเห็นบ่พี่ พูดน่ะเห็นบ่พูดน่ะ เห็นน้ำจอยบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง พูดแล้วถ้าเก็บผักเห็นบ่พูดน่ะ โอ้โห สุดยอดจ้ะสุดยอด เห็นขอนแล้วคิดฮอดเจ้าเด้อน้องแพทเอ้ย <laughs> ขอนเจ้าเด้อนี่เอ้ยมาปีนก่อนมื้อนี่ อื้อหือพุ่นน่ะ กระเด็นขึ้นมาสูง
Ja, men jeg kom til jo ikke engang gider at komme ind i det er godt nok. Det må være alligevel slap til den på
คนกับมายางออกกำลังกายหลายเด้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นเด็ดไปเด็ดไปเด็ดมาเล่นรวบแล้ว พุ่นน่ะ อือหือพุ่นน่ะ สุดยอดจ้ะสุดยอด โอ้ย เกือบอีบุตรเลยสิจมน้ำพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นมันไปทั้งพุ่นเดี๋ยวใจไปเอาทั้งพุ่นอีกจักบาทกัน เห็นบ่จ้าเห็นบ่ หันมั่งพี่หันมั่งพี่ พุ่นน่ะอ้าว มาหันไปเร็วจ้ะจ้ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้ะ หันมาพี่หันมาพี่ กล่องเห็นบ่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยขี้ตุ่มขี้เล่น ขี้เละ <laughs> โอ้โอ้มาทางพี่บ้างพี่ไปตอนนี้ โอ้ย <laughs> เหยียบเหยียบค้อนไม้ตำกล่องเจ้าของจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นั่นนะจ้ะ มาเล่มเอาทั้งจังหน่อยก่อนพุ่นน่ะ ผักชีน้ำกับผัก watercress บ่จะเข้าเจ้าเอิ่นเนาะ จะก็อาจสิจะก็ออกเสียงบ่ถูกแล้วจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าเพราะว่า จะบ่ได้เก่งภาษาอีหยังเลยภาษาอังกฤษจะก็บ่ได้อีหยังเลยจ้ะ พุ่นเห็นบ่พุ่น พุ่นน่ะ ภาษาอังกฤษก็บ่ได้ไปเรียนมานำเขาพ่อแม่พี่น้อง อาศัยว่าเบิ่งโทรทัศน์แล้วจำเอา อื้อหือพุ่นน่ะ ฟังหักเสียงดู พุ่นน่ะ จ้าสวยงามสวยงาม เก็บเอาเต็มกระตานี่ก็สิพอแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ถ้าเจ้าถามว่าจอยเก็บหยังก๊าซแว่นเพิ่นว่า หญ้าน้ำ <laughs> เอิ้นตามหมู่ที่ทำงานเพิ่นพาเอิ้นมาพ่อแม่พี่น้องจ้า หมู่เพิ่นพาเอิ้นอันนี้เนาะเพราะว่าอันไทยอัน ไทยอันนั้นจังไอ้ไทยอันประเทศอันอิหยังก็ล่ะ อัน ประเทศอิหยังเนาะ เพื่อนที่ทำงานจอย ออแกเอ่อออแกนิสถานพ่อแม่พี่น้องจ้า หืม พอละจ้าพ่อแม่พี่น้อง พูดน่ะ พูดน่ะ สุดยอดป่ะจ้าสุดยอดป่ะโอ้ยมือจอยลื่นขี้ตมขี้โคลนไปจอยสิผ้ายางเบิ่งได้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บพ่อสำนีแล้ว เฮ้ย มาประเทศนี้ จะสิผ้ายางส้มปลาประเทศนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้อเฮ้อ พุ่นน่ะ สีสันโอ้ยลื่นขี้ตม พ่อจ๋าเก็บเอาแค่ยอมนี่พ่อ พี่ เหลือหลายอยู่จ้ะเอาไว้ทำมาเก็บพร้อมเป็น อันน้องแพทกับอันพี่สุสานพ่อแม่พี่น้องจ้าอันสวยๆพวกนี้พุ่นเข้าไปทางในพุ่น พุ่นเข้าไปข้างในพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น ซาบลาบอยู่พุ่นน่ะเป็นคลองอยู่พุ่นทางในเห็นได้ปลาอีกว่าแม่นมีแต่สำนีแล้วจ้าเด้อ พุ่นนะ สวยงามคักหลายพ่อแม่พี่น้องจ้า อือหือ พี่ในกระตาจอยพอแล้ว เก็บเอาซ้ำนี่ละ พ่อได้พัดกินมื้อนี่ มื้อหน้าจึงมาน้ำกันไหม มามวนมวนเฮฮาปลาแตกน้ำกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นนะ ผัก watercress <laughs> จักว่าเอิญผิดเอิญถือหรอกพ่อแม่พี่น้องก็เขียนมาบอกจอยนะว่าจอยว่าเขาออกเสียงจังใดเขียนว่าจังใดเด้อจ้าเด้อ พุ่นนะ อือหือ จะแม่นหลายพุ่น กระเทียมปลาพุ่นกระเทียมปลาสับหลาบอยู่จ้ะ ไปจ้าออกไป สิพาไปเก็บอันเล่มออกกระเทียมโทนจักหน่อย อ้วย โอ้ นะ ผักชีล้อมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า จักอึด ฟังเสียงนกเพิ่นฮ้องจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงนกเสียงหยังฮ้องไป บรรยากาศดีๆนะจ้าเนาะคุณ ยายไปต้นหอมฟังทั้งพี่ ชมบรรยากาศสวยๆไปนำกันจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ผักชีล้อม มื้อนี้คือสิว่าได้เก็บดอกตี้มื้อนี้ผักชีล้อมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามื้อวานเจอเพิ่งกินไปจ้ะ หมอปักใหญ่นึงกินก็โดนน้องไอ้สองคนกับลูกชายล่ะ พ่อนะจ้า ย่างเข้าไปข้างในอีกเบิ่งอีกจักหน่อยกัน ว่ากระเทียมโทนตรงนั้นเพิ่นใหญ่ละไป อือหือ อยู่ DENMARK นี่บ่อึดแต่แนวสิเก็บกินพ่อแม่พี่น้องจ้าจะมีปัญญาเก็บบ่แค่นั้นล่ะ <laughs> มีปัญญาเก็บกินบ่ก็แค่นั้นล่ะ ช่วงนี้ผักออกหลายจักสิเก็บอันใดกินก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้า เพิ่นน่ะคลองน้ำ คลองน้ำสวยๆ พุ่นน่ะจ้าคลองน้ำเห็นบ่พุ่น เป็นแต่มีปลาคอบ่พวกเจ้าว่า กระเทียมโทนบ้านใหญ่ๆจ้ากระเทียมโทน เห็นบ่เนี่ย บ่อวบจ้ะ บ่ค่อยอวบปานใด พี่จ้าเห็นบ่นี่พ่อแม่พี่น้องจ้านี่กระเทียมโทนนะจ้าเด้อ เบิ่งดูต้นนี่ น้องจอยสิถอนขึ้นมาให้เบิ่งดูโอ้สองต้นสามต้นอยู่ใกล้กันอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง บนหัวใหญ่ไป นี่จ้ามาเบิ่งนี่หัวเพิ่นมันสิเป็น แบบนี้เด้อจ้าเด้อนี่เบิ่งนี่เห็นบ่หัวน้อยๆเพิ่นนี่ที่เพิ่นสิแตกหน่อขึ้นมานี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่เห็นบ่นี่ หัวน้อยๆเพิ่นนี่ไฮ
Er det raps, eller hvad er det?
Øh, de er de de hvidløg på den måde, ikke?
Nå,
Ja.
de er ikke giftige.
Nej, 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 nej. <laughs> Jeg har styr på det. <laughs> Jeg har styr på det. <laughs>
Der er noget af det, hvor det egentlig snyder.
Hæ?
Hvor, der er noget af det, hvor det snyder, hvor det egentlig er giftigt og ligner noget af det, ikke også?
Ja, ja, det ligner hinanden.
Ja.
Det skal man rigtig, rigtig kende. Og så plukker man.
Men kan du ikke også måske lugte forskel?
Jo, øh, nej, der er nogle, der lugter lidt næsten det samme.
Nå.
Ja, det er sgu mærkeligt, ikke?
De snyder.
Ja. <laughs> ยายเพิ่นถามว่าแม่นหยังเพิ่นว่าจะว่ากระเทียมจ้ะกระเทียมโทนนี่ล่ะกระเทียมเพิ่นว่าอัน อัน อันมันบ่เป็นพิษตัวว่าซั่นยายเพิ่นว่าจะว่าบ่จ้ะต้องเบิ่งดีๆก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันก็คือกันอยู่มันก็กินมันก็คือกันแต่ว่าต้องเบิ่งดีๆต้องศึกษาดีๆเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องศึกษาให้ดีๆก่อนจังมาเก็บกินเด้อจ้ะเด้อบ่แม่นว่าพากันเก็บกินมั่วๆเด้อจ้ะเด้อ ต้องศึกษาให้ดีๆซะก่อนจังมาเก็บกิน เพื่อว่าเกิดอิหยังขึ้นมาได้เฮาสิได้รักป้องกันหาทางป้องกันรักษาได้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จ้ะ แล้วก็ลอกออกขาวจูนพูนเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งคลองน้ำไปก่อนเด้อจ้ะ ลอกให้เบิ่งเอา นี่จ้ะลอกแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้ ยายเพิ่นว่าอัน อันจะว่าอันบางบางสิ่งบางอย่างก็เพิ่นถามว่ากินมันอันอันกินมันแตกต่างกันบ่จะว่า กินน่ะมันบ่ได้แตกต่างกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกล้องจอยก็เป็นมั่วๆเนาะเนาะ ข้าเจ้าปั่นนางเพิ่นพาลูกพาเต้าเพิ่นมาปั่นจักรยานพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอิ้นเว้าเรื่องยาย ยายเพิ่นว่าจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็คล้ายๆกันปัดนี้ก็ต้องเบิ่งศึกษาให้มันดีๆก็แล้วว่าจะว่าอันจอยจอยอัน จะรู้จักกัน เอ่ออย่าหาเสื้อโพฉันมั่นใจเห็นไหมจ้ะจะว่าจะมั่นใจอยู่จอยเก็บ เพิ่นก็เลยยิ้มยายเพิ่นเลยว่าที่จอยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่อันมัน กินน่ะมันก็บางสิ่งบางอย่างก็คือกับกระเทียมนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเนาะ แต่ว่าต้นนั้นบ่คือกัน คือจังผักเสียนจังซี่กินเพิ่นก็คล้ายๆกับกระเทียมพ่อแม่พี่น้องจ้า ส่วนมากกินเพิ่นก็สิคล้ายๆกันเนาะ ไปไปจอยสิพาไปเอากระเทียมโทนทางพุ่น ย่างออกไปหาอาทิตย์ เมื่อกี้นี่ก็ซอยกระเทียมโทนทั้งเสร็จหน้ากล้องพ่อแม่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กล้องหน้ากล้องก็แซ่มั่วๆหรือตาจอยมั่วก็พ่อๆปานกันแล้วเนาะ โอ้แม่นหยังข้างในพุ่นพูนแล้ว <laughs> โอ้แม่นหยังข้างในพุ่นพะนะ ต้นทั้งต้นต้นหญ้าทั้งต้นหอมพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ กระเทียมโทนกับต้นหอม มือใหม่หัดเก็บ เบิ่งดีๆนะจ้าเด้อศึกษาดีๆซะก่อน กินเข้าไปเกิดอีหยังมาเฮาสิได้ป้องกันรักษาได้พ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นห่วงทุกคนเด้อจ้าเด้อ ไปไปฮอดกระเทียมโทนจังจอยจังใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะ ป่าเขาลำเนาไผ่ฟังเสียงนกจ้าพ่อแม่พี่น้อง ม่วนคักจ้า พุ่นน่ะ จ้าแม่นบ่ล่มซะจ้าแม่นบ่ บ่ล่มบ่เย็นแล้วก็บ่ฮ้อน พุ่น <laughs> มาเบิ่งจอยสิพามาเบิ่งจอยเห็นอันต้นเฟิร์นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ลักษณะเฟิร์นเพิ่นสิเป็นแบบนี้นะจ้าได้ต้นเฟิร์น ต้นคล้ายๆกันแล้วก็ผักกูดแต่ว่าเพิ่นมีเพิ่นมีขนพ่อแม่พี่น้องจ้า ต้นเฟิร์น เหมือน ขนเต็มอยู่นี่จ้ะ หือเบิ่งใกล้ๆ นี่ลักษณะเฟิร์นสิเป็นแบบนี้นะจ้าเด้อ ไปจ้า โอ้ย ผักชีน้ำจับลาบอยู่ จงไปทำมาเก็บพร้อมกันกับ น้องกับพี่สุซาน น้องมาดามแพท จอยตั้งกล่องพ่อแม่พี่น้องจ้า จะตั้งกล่องจอยสิมาเก็บเอา กระเทียมโทนหมองนี้จ้ะ คือส่งบวบๆเทสันได้เลยนะ คุณนะจ้าพ่อแม่พี่น้องว่างไว้นี่ก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจอยสิพาหลอก หลอกข้าวขาวอวบๆงามๆนะจ้าเนาะ ไปจ้าไปไปยะมากำลังเบาเด้อเมื่อกี้รถผ่านบ่ได้ยินเสียงอีกละ อืม นะจ้าพุ่นนะ เก็บเป็น เก็บไปร่วมกันพอได้พัดใส่กับอัน อันนั้นผักชีผักชีน้ำนะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้พุ่นน่ะเฟิร์นสับลาบอยู่ เฟิร์นหรือผักกูดจ้า โอ้นั่นผักกูดแต่นั่นพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังบ่อวบ เห็นบ่นี่จ้าเห็นบ่นี่ เอาสิไปก็ไป เห็นบ่จ้า ขี่ยึกยึกยักยัก <laughs> รถนี่ก็ได้พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะอวบๆสวยๆจ้า หลอกเอาแล้วก็งาม อืม พุ่นอ่า <laughs> ยิ้มยิ้มหน้าบานอยู่ผู้เดียวจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> ม่วนอยู่ผู้เดียวมื้อนี้มันรักมากผู้เดียว <laughs> ค่ะน้องแพท ปุ่นน่ะเห็นบ่อวบๆสวยๆ อือ หายกุเทะ <laughs> เด็กน้อยเบิ่งแน่นี่จ้ะ เป็นจังไดพุ่นน่ะ ดอกออกแล้วงามขนาดจ้ะ น้องเอิ่นเอิ่น ผู้บ่าวซ้ำหน่อย เด็กน้อยจ้ะเด็กน้อยเพิ่นขี่รถผ่านใจมากุเทะเพิ่นว่าสวัสดีเพิ่นว่า โอ้ยพี่น่ะ อื้อหือ เบิ่งจ้ะนี่พุ่น ดอกอะไรก็ขาว อืมพี่น่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปไปจอยสิพาไปเฮ็ดกับเขาวในบ้านเด้อ จอยสิพาเอาซุมนี่ไปเฮ็ดอันเมนูอาหารให้เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น ไปละจ้าไปไปสิพาเข้าบ้าน